หนุ่ยนะครับ มาช้าแต่ก็มา เปิดลำตัวรับบอลครับ <laughs> ไม่รู้จักครับ เพราะว่าไม่ค่อยมาซ้อมครับ เอาแล้วพัตเตอร์โดนแน่ พัตเตอร์โดนแน่
มึงวิ่งไปก่อน
ไม่บังคับเท้าตอนยิงไม่บังคับเท้า เฮ้ยเข้า เฮ้ยพัตเตอร์เอาเลือกที่เลยเลือกที่ลง แล้วยิงไซก้อยด้วย ยิงหลังยิงแบบจิ้ม เอาแล้วพัตเตอร์อ๋อโอ้ยไม่เข้าไม่เข้ารอดแล้วรอดแล้ว รอด รอดแล้วรอดแล้ว